สวัสดีนะคะ FC ที่รักสำหรับวันนี้คุณแม่ก็จะมา แยกกะเพรามาแบ่งโหระพานะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะสำเร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะตอนนี้ก็ยังเฉาๆอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเอาไว้ในร่มนะคะ เดี๋ยวเราคุณแม่จะ พาเรามาดูที่คุณแม่ทำสำเร็จแล้วนะคะ นี่ พร้อมที่จะเอาออกข้างนอกได้นะคะนี่ ก็คืออีตู่นะคะ คุณแม่ทำไว้เยอะ ทำไว้เยอะมากเลย เราจะต้องแยกออกที่เป็นกระถางนี่ก็เป็นโหระพานะคะเขาอยู่ได้1 สัปดาห์เดี๋ยวคุณแม่จะยกเข้าไป ไปวางกลางแดดได้นะคะ แต่วันนี้เราทำอีตู่ใช่ไหมเราทำ แมงรักเนาะเราทำแมงรักนี่ทำไว้กินนะคะแมงลักนี่ปลูกยากมากนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำแล้ว เรา